สวัสดีครับพบกับ ครัวฅนหลังเขานะครับวันนี้ เรามีเมนูเด็ดนะครับมานำเสนอนะครับผม วันนี้เรามีครับ ไข่ครับผมเมนูไข่วันนี้ครับเราจะทำต้มยำไข่นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับวิธีการทำเป็นอย่างไร ติดตามชมครับผมตอนแรกนะครับเราก็ เฉาะไข่เข้าไปครับ ปั๊บ เราต้องตอกไข่ก่อนนะครับ ไข่เราจะใช้3ฟองนะครับวันนี้ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ตอกไข่เรียบร้อยนะครับผม มาครับมาดูวิธีการทำกันครับ ครับขั้นแรกเราตอกไข่นะครับวันนี้เราใช้ไข่3ฟองนะครับผม แล้วตีไข่ให้เข้ากันให้ดีก่อนครับ นี่ ตีไข่ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราทำกับข้าวกับเตาถ่านนะครับ ไข่ไม่ต้องปรุงอะไรนะครับเพราะว่าเราจะทำต้มยำไข่นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราปรุงทีเดียวนะครับ โอเคพอประมาณครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะครับมีมะเขือเทศนะครับมีพริกนะครับแล้วก็อันนี้มะขามเปียกนะครับแล้วก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยมะนาวนะครับวันนี้ แล้วก็มี ตะไคร้นะครับมีข่านะครับข่าเราแห้งๆนิดนึง นะครับแล้วก็มี ใบกะเพรานะครับแล้วก็ใบตังโอนะครับเพิ่มความหอมนะครับ รสชาติเผ็ดร้อนแน่นอนครับวันนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะทอดไข่นะครับ โดยใช้กระทะอันนี้นานนะครับวันนี้เราใช้ฟืนนะครับ สุดยอดกระทะในตำนาน ยุงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ เยอะจริงๆ นี่ครับไข่เรา3ฟองนะครับอ้าวลืมน้ำมันนะครับกระทะร้อนแล้ว วันนี้เราจะทำต้มยำแบบ มังสวิรัตินะฮะ ใช่ไหม ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียว เราต้องใส่ฟืนเพิ่มเชื้อเพลิงนะครับ ฟืนไม่ค่อยแรงครับช่วงนี้ฝนตกเยอะฟืนเปียกนิดนึง โอ้ได้แล้ว ใส่เลย
เริ่มอย่างไง
โอ้ไฟเริ่มแรงนะครับ ทั้งไฟทั้งควันนะฮะตอนนี้ ยอดสุดยอด ตอนนี้ต้มยำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ สุดยอดสุดยอด แหม ตอนนี้เดือดแล้วครับเราก็จะใส่นี่ครับ บักขามเปียกนะฮะใส่ไปเลยปึ๊บ เมื่อกี้ผมใส่ ตะไคร้ใส่พริก ใส่มะเขือเทศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีถ่ายไม่ทันนะครับช่วงนั้น ต่อไปแล้วครับเราก็จะปรุงเลยครับ นี่ครับผง อูมามิ ผงเจนะครับผงเจ ใส่ไปเต็มที่เลยครับ2 ช้อนนะ ต่อไปนะครับ ขาดไม่ได้นะครับผงปรุงรสครับใส่ไป เพื่อความนัวเพื่อความนัวอีกนิดนึง อันนี้เราจะปรุงแบบเจๆนะครับก็ใส่นี่ครับ ซอสปรุงรส ภูเขาทอง ใส่ไปนิดหน่อยฮะพอหอมๆนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยเกลือเล็กน้อย น้ำตาลนิดหน่อยฮะตัดหวาน อันนี้นะครับ เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับใบกะเพรากับใบตั้งโอนะฮะ ล้างน้ำครับใส่ไปเลย กินมาแล้วครับกินมาแล้วฮะหอมรันจวนใจ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สุดยอดสุดยอดไข่น้ำสูตรต้มยำนะครับ สไตล์ครัว Kon Lang Khao นะครับผม หอมหอมหอมสุดยอดครับ รอเดือดสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงนะครับเข้าที่ โอเคเริ่มเดือดแล้ว ใช้ได้แล้วครับผม หอมสุดยอด เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยมะนาวฮะ ใส่ไปเลยครับ เปรี้ยวๆเลย โอ้โห แซ่บหลายๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ